Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีในช่วงเย็นๆ ช่วงวันจันทร์ครับวันนี้ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาทำวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมในช่วงเย็นๆเลยนะครับ ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงและก็สลับกับพระพระคณาจารย์ดังๆในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมานะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชม และวันนี้ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านได้จารด้วยลายมือของท่านเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมนะครับ ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลย แต่ต้องเพื่อนแต่ต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้น อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาด เนื่องจากว่าผมเคยล้างเครื่อง ถ้าใครเพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์เนี่ยมันก็จะไปเครื่องเก่า เอามันจะไปไลน์เก่า แล้วผมเข้าดูไม่ได้นะครับ ทำความ เข้าใจไว้ตรงนี้ และพี่น้องที่ติดต่อเข้ามานี่ขอร้องนะครับ อย่าถามเรื่องเก๊เรื่องแท้ใช่ไม่ใช่ถึงไม่ถึงไม่ต้องก๊อปภาพใครมา ไม่ต้องถ่ายภาพ มา ถามเรื่องเก๊แท้นะครับ ไม่ผมผมไม่ตอบนะ นะครับ ถามเข้ามาเยอะนะครับ ถามเข้ามาเยอะจนผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ไม่ตอบ พอถามเข้ามาแล้วผมไม่ตอบสนองเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่พอใจกันนะครับ ดังนั้นก็ขอร้องเลยว่าอย่าถามเข้ามานะถามเข้ามาไม่เป็นประโยชน์ผมไม่ตอบแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวเดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้ ผมได้มาจากตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งนะฮะ ที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และก็เป็นตระกูลที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เพราะท่านเนี้ย ท่านสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขไว้เยอะเลยทีเดียว สะสมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเดิมไว้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะหมายท่านได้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 ชม ซึ่ง เจ้าของเนี่ยได้เสียชีวิตไปห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ได้เสียชีวิตไปประมาณ ห้าสิบกว่าปีแล้ว และปัจจุบันนี้ตกทอดมาอยู่ที่รุ่นลูกของท่านก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ เนี่ยนะเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมผู้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้เรียกว่า เป็นวัตถุมงคล ของเก่าแก่ที่ท่านเก็บไว้ในห้องพระนะฮะตั้งไว้บูชา นะฮะ แล้วก็ เราเรียกว่าเป็นแผ่นกระดานชนวนนะครับแผ่นกระดานชนวนที่หลวงปู่ศุขท่านจาร ด้วยลายมือของท่านนะท่านจารด้วยลายมือของท่านไว้ให้ บูชาแล้วก็ ภาพนี้เป็นภาพที่ สุดยอดฝีมือนะครับ ผมว่าเป็นภาพที่สุดยอดฝีมือในการ ในการวาดนะในการวาดรูปเหมือนหลวงปู่ศุขนะครับ เนี่ยนะครับ วาดพัดยศนะครับอันนี้เป็นกระดานชนวนนะเป็นกระดานชนวน วาดเสร็จเขาจะติดทองนะแปะทองแปะแปะทองคำเปลวนะครับนี่ ก็ จำลองมาจากภาพภาพถ่ายภาพนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูภาพถ่าย อ่าจำลองมาจากภาพถ่ายภาพนี้ นี่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยภาพถ่ายภาพนี้จำลองมาจากภาพถ่ายภาพนี้ ท่านจะเห็นว่าเหมือนมากเลยเห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยภาพถ่ายภาพนี้แหละ นะครับ เนี่ยไหมครับ ตัวตั้ง ไม้ตั้งไม้ตั้ง พัดยศของท่านยัง ยังเอามาวาดติดนี่เลยเห็นไหมครับนี่ยังมาวาดติดนี่ หน้าตาเหมือนหลวงปู่มากนะครับนั่งอยู่บนอาสนะ เนี่ยจำลองมาเลยนะครับนี่จำลองมาจากภาพนี้ วาดเหมือนมากด้วยนะครับ วาดเหมือนมาก ผมไม่รู้ว่าหลวงปู่ศุขท่านวาดเองหรือเปล่าหรือว่า ท่าน ท่านให้ช่างฝีมือในยุคนั้นวาดแล้วก็ท่านมาจารยันให้เนี่ยในยันอันนี้เป็นยันลายมือของท่านนะครับ อันนี้เป็นยันลายมือหลวงปู่ศุขนะครับอันนี้นะครับ ก็เป็นยันนโมพุทธายะ เนี่ยเป็นยันนโมพุทธายะ เก่ามาก อันนี้เก่ามากนะครับ เห็นไหม แตกนะครับถ้าเกิดว่าเรารักษาไม่ดีเนี่ยแตกนะก็แทกแรงๆนี่แตกนะครับ แต่เนี่ยเขาเก็บไว้ดีรักษาไว้ดีนะฮะเมื่อเก็บไว้ดีรักษาไว้ดีเนี่ยก็ยัง คงสภาพอ่ายังอยู่นี่นี่นะครับ เนี่ยยันอันเนี้ยเป็นยัน อ่าที่ เห็นไหมครับที่ยันอยู่ที่นี่แหละนี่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 เห็นไหมครับยันอันเนี้ย นะครับยันอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูลายมือของท่าน เดี๋ยวเรามาดูลายมือของท่าน อันนี้เป็นลายมือของท่านนะครับเนี่ยเป็นลายมือของท่าน เห็นไหมครับ เราดูแม้กระทั่งเลขสองนะ ดูเลขสองของท่านนี่นะ นี่ เห็นไหมครับ ลายมือเดียวกันเลย ลายมือเดียวกันนะครับ ดูคำว่า ตัวอีเนี่ยนะครับตัวอีเนี่ยหางชี้ขึ้นไปบนนี้นะครับ นี่ดูเนี่ย ลายมือเดียวกันเลยนะครับ นี่ดูตัวนี้เนี่ย ที่หางชี้ นะฮะอิติเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ดูตัวนะของท่านนะครับนี่ดูดูตัวนะ อันเดียวกันเลยลายมือเดียวกันนี่ลายมือหลวงปู่ศุขโดยตรงนะครับอันนี้ลายมือหลวงปู่ศุขเลยนะครับ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ อืม เนี่ยลายมือของท่านนะครับ โอ้เหมือนจริงๆนะสุดยอดฝีมือจริงๆนะครับวาดนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดๆนะครับ วาดบนแผ่นกระดานชนวนแล้วเราเราดูกรอบเนี่ย อยู่ในห้องของท่านนี่ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเนี่ย ดูกรอบเนี่ยกรอบเก่ากรอบเดิมนะผุหมดแล้วนะครับ นะครับ ผุไปตามกาลเวลานะ นี่นะครับ เอ่อวัตถุมงคลอย่างนี้นะครับเราจะเจอในตระกูลที่ ที่เคยสัมผัสกับหลวงปู่จริงๆนะ ที่เคยเรียนพระคาถาอาคมกับหลวงปู่จริงๆเนี่ยนะครับนี่อย่างนี้ อย่างนี้ ความเข้มขลังเนี่ยความเข้มขลังก็เกี่ยวกับเรื่องความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมแม้ก็แม้กระทั่ง เรื่อง เรื่องความเป็นมงคลอะไรต่างๆนี้ก็ ภาพหลวงปู่นี่ มีประสบการณ์มากนะครับภาพถ่ายของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวาดที่ลงอักขระ จานลายมือของท่านเนี่ยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะพลังจิตของหลวงปู่นั้นของหลวงปู่ศุขนั้นสุดๆนะครับสุดๆเป็นหนึ่งในพระเกจิคณาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศแล้วก็ คนรู้จักนะพวกเซียนพระพวกนักสะสมพระเครื่องอะไรเนี่ยถ้าไม่รู้จักหลวงปู่ศุขนี่ถือว่า ถือว่ายังไม่ใช่ ยังยังยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ท่านเกิดปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับ เกิดปีสองสี่เก้าศูนย์มรณภาพปี สองสี่หกหก อ่าสองสี่หกหกนะครับ นี่ อายุประมาณเจ็ดสิบหกปีเท่านั้นนะครับ อายุยังไม่เยอะ สองสี่หกหก เก้าศูนย์ก็ เจ็ดสิบหกปีนะครับเจ็ดสิบหกปี เนี่ยดูลายมือของท่านนะครับ หน้าตาของท่านชัดเจนดูทองเนี่ยดูทองเก่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ทองที่เขาปิดเก่ามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูการวาดนะครับ วาดด้วย วาดด้วยดินสอที่เขาใช้เขียนกระดานชนวนในยุคโน้นอ่ะ ผมยังเกิดทันนะกระดานชนวนเนี่ยเมื่อสมัยผมเข้าโรงเรียนป หนึ่งเนี่ย ผมยังได้ใช้นะกระดานชนวนเนี่ยผมแตกอยู่เรื่อยนะแตกอยู่เรื่อยทำแตก สองสามวันแตกสองสามวันแตกก็ถูกแม่ตี <laughs> นะถูกแม่ตีเก็บ เก็บไม่ดีนะกระแทกไปกระแทกมาแตกทุกวันนะ นี่เห็นไหมครับนี่ดูลายมือที่ท่านจารไว้ด้วยลายมือของท่านนะ เนี่ยจารด้วยลายมือของท่านนะครับนี่ลายมือหลวงปู่เลยนะ ลายมือหลวงปู่จำไว้เลยนะครับแบบนี้เราไม่ค่อยได้ เราไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนหรอกนะครับ นี่ และท่านจะจาร ยันแบบนี้ไว้ในวัตถุมงคลหลายๆชิ้นของท่านนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ท่านจารยัน ท่านจารยันองค์ครูไว้ อันนี้ก็ลายมือของท่านนะ ดูลายมือของท่าน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูจากหนังสือดีกว่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออ่า หลานของ เสด็จกรมหลวงชุมพร อ่าก็คือหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรนะครับเป็นผู้แต่งเป็นผู้รวบรวมหนังสือเล่มนี้ไว้ ซึ่ง ท่านมีศักดิ์เป็นหลานเป็นพระเจ้าหลานของเสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับ รู้สึกว่าเสด็จพ่อของเนี่ยเสด็จพ่อของ ราชหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรเนี่ยเป็นพระราชโอรสของ เสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับถ้าไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดนะครับ เนี่ย ท่านจึงถือจึงถือว่าเป็นหลานนะเป็นหลาน อาดูที่เขาเขียนไว้นะครับที่เขาเขียนไว้ ตรงนี้นะครับ ดูที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ลายมือพระครูวิมลคุณากรหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เขียนอักขระขอมเป็นรูปองค์พระพุทธเจ้าเรียกว่ายันครู ถือกันว่า ถือถือกันว่าตำราของหลวงปู่ศุข ทุกเล่มจะมียันองค์ครู ตำราที่ท่านเขียนมอบให้กับลูกศิษย์นั้นจะมียันองค์ครูแบบนี้ทุกเล่มนะครับทุกเล่ม จะมียันองค์ครูนี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ การเรียนไสยศาสตร์ตามตำราของหลวงปู่ก็คืออุบายในการ เรียนสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เพราะผู้กระทำต้องทำสมาธิ ต้องทำสมาธินะครับ ถ้าจะเรียนกับหลวงปู่ศุขต้องทำสมาธิถึงขั้น อย่างเอกอุทั้งกายวาจาใจเลยนะครับ การใช้มือเขียนอักขระลงไป ทางวาจาบริกรรมท่องบนสูตร พระคาถาพร้อมกับการเขียนทางใจ ต้องสำรวมควบคุม เพ่ง เพ่งเล็งตัวอักขระของไม่ให้ผิดพลาดนี่นะครับ อันนี้คือลายมือหลวงปู่นะครับที่เขา ที่เขาถ่ายมาให้ดูนะที่เขาถ่ายมาให้ดู นี่ ท่านดูว่าลายมือหลวงปู่เป็นยังไงนะ ดูนะครับนี่ลายมือหลวงปู่เป็นอย่างนี้นะครับ คงไม่มีใครวาดได้ดีเท่าท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ อ่า ดูคำว่าอีตัวนี้นะ เห็นไหมครับนี่ หางชี้เลยนะฮะอิติปิ อันเดียวกันเลยนะฮะอันเดียวกันเลย อิติปิโสนี่นะครับอันเดียวกัน ทุกอย่างนี่อันเดียวกันเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ โหเก่ามากนะครับ กระดานยังสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะเก็บมาอย่างดีนะเก็บมาอย่างดีรักษาไว้อย่างดี พอมาอยู่ที่ผมผมก็เก็บรักษาไว้อย่างดีเหมือนกันเพราะว่าผมก็เก็บไว้ในห้องพระเหมือนกันนะครับ ผมมีอย่างเงี้ยหลายชิ้นนะฮะได้จากบ้านนี้แหละมีอย่างเงี้ยหลายชิ้น จะเป็นแผ่นกระดานชนวนนะครับแผ่นกระดานชนวนเนี่ยนะครับ อืม ไหมครับ เราดูการจานยันปลายันนี่นะครับ อยู่บน พระเศียรขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะ นี่ เห็นไหมครับ ก็เป็นลายมือเดียวกันเลยนะดูการม้วนดูการ อะไรพวกนี้ เราจะเห็นว่าเป็นลายมือเดียวหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเห็นไหมครับ การจานจานด้วยพลังสมาธิ นะจานด้วยกำลังสมาธิ เนี่ยลายมือของท่านงดงามมากนะครับ เป็นไม้เก่าไม้กรอบนี่เป็นไม้เก่า ที่สำคัญก็คือ เนี่ยเราเขาเก็บรักษาไว้อย่างดีมากเลยนะครับ แผ่นพวกนี้ กระแทกแรงๆก็แตกแล้วนะฮะเสียหายแล้วและพวกนี้โดนน้ำโดนอะไรไม่ได้มันก็ลบเหมือนกันนะ อ่ามันจะ ลดความคมชัดลงไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นของหายากเป็นของที่ควรจะอนุรักษ์ไว้เพราะเนี่ยลายมือหลวงปู่ที่ ลงเหล็กจานท่านต้องเพ่งสมาธิท่านต้องใช้สมาธิอย่างสูงสำหรับในการจานอักขระยันแต่ละตัวแต่ละตัวมาไม่เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดนะครับ นี่นะครับเพ่งโดยพลังจิตจริงๆเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านจึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยท่านจารย์กลับหัวกลับ กลับท้ายเลยนะฮะกลับหัวกลับท้ายนี้รูปหลวงปู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็เลยได้นำเอาวัตถุมงคลแบบนี้มาให้กับพี่น้องได้ชมความคลาสสิกและความหายาก และก็ตำนานที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเรียน พระคาถาอาคมกับหลวงปู่นะครับ เป็นศิษย์รุ่นเป็นศิษย์รุ่นเดียวกับเสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นศิษย์รุ่นเดียว จะบอกว่าเป็นรุ่นพี่ด้วยนะครับเป็นรุ่นพี่ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เจอ ตระกูลแบบนี้ไม่มีทางได้นะครับแล้วถ้าเจอแล้วก็ เข้าไม่ถึงก็ยากอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าถึงได้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นโชคเป็นเป็นโชคเป็นวาสนาจริงๆที่เราไป ได้วัตถุมงคลอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีอยู่ในสถานที่ทั่วๆไปนะครับนี่เอามาให้ชมแบบนี้ ดูความเก่าของกรอบก็รู้นะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ เนี่ยความเก่าของกรอบ อายุร้อยกว่าปี ภาพของท่านนี่ก็ตอนเป็นภาพตอนที่ท่านชราภาพมากแล้วนะครับ เป็นภาพที่ตอนที่ท่านชราภาพมาก นี่นะครับ ลายมือของท่านชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยลายมือของท่านก็ เป็นลายมือนี้ นี่นี่นี่ลายมือเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยลายมือเดียวกันเลยเห็นไหมครับ เนี่ยดูดีลายมือเดียวกันเลยนะครับ นี่ ก็ เอามาให้ท่านชมความคลาสสิกของ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับอย่างผมเนี่ยเก็บไว้ทุกอย่างนะผมนี่เก็บไว้ทุกอย่าง สำหรับ ที่เกี่ยวข้องกับครูที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์เก่าๆนะครับเก็บไว้ทุกอย่างเลยนะครับขอให้มีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนธรรมชาติชัดเจนรูปแบบชัดเจนที่ไปที่มาชัดเจนเนี่ยนะ เก็บหมดนะครับอย่างนี้ก็คือที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ ก็คือ ผมนี่เป็นช่วงที่สามเองนะนะเป็นช่วงที่สามช่วงที่หนึ่งก็คือตัวท่านเก็บมา ได้มาจากหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเพราะหลวงปู่ท่านก็มอบอะไรที่เป็นของ เอ่อที่เป็นของหายากๆนะที่เป็นของหายากๆเฉพาะชิ้นเฉพาะคนเนี่ยก็อยู่กับท่านนี้เยอะแล้วผมก็ได้มา ผมก็ได้มาหลายชิ้นนะครับก็ทยอยทำให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับถือว่า โอกาสที่จะได้เจอของแบบนี้มันยากนะฮะโอกาสที่ได้เจอของแบบนี้มันยาก โอกาสที่เราจะพบเหรียญหลวงปู่ศุขเนี่ยยังง่ายกว่านะยังง่ายกว่าอันนี้เป็นของ มีน้อยนะครับและก็แตกเสียหายได้ง่ายด้วยก็เลย เอามาให้ท่านได้ชมนะครับรุ่นแรกก็คือตัวท่านที่สะสม อันนี้นะครับท่านเสียไปประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วรุ่นที่สองก็คือลูกของท่านที่ท่านเก็บรักษาไว้อายุประมาณเก้าสิบกว่ายังมีชีวิตอยู่ และรุ่นที่สามก็คือผมนี่แหละครับนะฮะรุ่นที่สามก็คือผมก็ถือว่าประวัติความเป็นไปเป็นมาเนี่ยเรายังสืบทอดจากได้ตระกูลเดียวเลยนะครับเหตุประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ก็วิดีโอไม่ยาวประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็เลยได้นำเอาวัตถุมงคลที่เป็นของหายากมาแชร์ให้กับพี่น้องได้ชมความคลาสสิกความหายากความเข้มขลังด้วยนะครับ พี่น้องถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ สำหรับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่ อยากจะพูดคุยกับผมหรือพี่น้องท่านเก่าๆอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อทางโทรศัพท์ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับหมายเหตุนะครับอันนี้หมายเหตุนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดท่านต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นเพราะ ไอ ดี ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ ถ้าใครเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ก็ติดต่อกับผมไม่ได้ท่านต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นสำหรับวันนี้ ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.